สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายอ้อยกับลุงแอนดี้ก็จะพาพี่น้องไปที่ร้านกาแฟนะคะ ไปหากาแฟกินแล้วก็จะพาไปชมวิวสวยๆที่นั่นนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์นะคะ แล้วกับลุงแอนดี้ก็มา ที่ปราสาทบีเวอร์นะคะ มาหากาแฟกินก็เลยเจอวิวสวยๆนะคะ ดู เคลียร์มากเลยค่ะ ฟ้าสว่าง ตรงนี้ข้างล่างนี้ก็จะเป็นร้านต้นไม้นะคะ แล้วก็ เป็น restaurant นะคะ นี่นะคะ ผู้คนก็จะขี่จักรยานแล้วก็มานั่งตากแดดกันนะคะ Yes, please. How beautiful flower. สวยมากเลยอะ โอเคอะย้อยก็ได้กาแฟแล้วนะคะ Andrew, look beautiful. I think smell good. ร้านกาแฟตรงนี้นะคะ ก็กาแฟได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเจอดอกไม้แล้วมันก็อดไม่ได้ไง เดี๋ยวย้อยจะพาพี่น้องไปดูดอกกุหลาบตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จก่อนนะคะ กาแฟกับบรรยากาศสวยๆนะคะ หอมด้วย Smell good. Can I smell ปะ โอ้ย ดูโอ้ยมันหอมอ่ะ โอ้ยบีคำ หอมมากแอนโดรดู Big one here. โอ้พี่น้อง เดี๋ยว กระดาษนี้ ดู เธอแบบแค่เดินผ่านนะคะ ก็หอมแบบ หอมจริงๆอ่ะ อยากเอาไปปลูกอ่ะ โอ้ย สวยสวยสวย น้อง โอเค คนก็จะมาขี่จักรยานแล้วก็มากินกาแฟตรงนี้นะคะ แล้วก็ ผู้คนที่เข้าแถวนี้เขาก็จะรอเข้าไปชมในปราสาทนะคะ เดี๋ยวย่อยจะหาโอกาสไปเที่ยวปราสาทนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ว่างนะคะ เชอร์รี่ต้นนี้นะคะ ดู เนี่ยกำลังออกติดลูกอะค่ะ เชอร์รี่ดูดกเต็มเลยอะ นี่นะคะ จะว่า เนี่ยค่ะ เขาน่าจะปลูกไว้ให้พวกนกกินแหละ เนี่ยนะคะ ดู อีกไม่นานก็จะโตแล้ว ดกด้วย จะต้นเบ้อเร่อเลยอะดู
This is
โอ้ lovely
MG Sports.
โอ้ lovely ค่ะ
Don't know I want that one.
Yeah.
Just
Yeah, it's lovely. Okay, shall we go?
You've got to put
It's not stronger, like.
You put the cushions on.
Yeah.
I mean, they're okay, but not a bit small actually.
เบอร์รี่ได้แล้วโกสเบอร์รี่นะคะพี่น้อง ลูกเต็มต้นเลยอะ เอาไว้กินส้ม Gooseberry carrots ดูลูกเขาสิ
Quite small and delicate.
บรรยากาศนะคะวันนี้ โอ้ Andrew look very nice. Oh, the picnic. Oh dear. Oh, what you doing? Wow. Oh. Right fast food there.
Oh, there he is. I see.
Yeah. Oh, the picnic. Papa, we can do like this.
Yes, we haven't got food.
Oh, I have food.
สำหรับวันนี้นะคะยายอ้อยกับลุงแอนดี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อน แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย